สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับและในคลิปนี้แล้วก็มาอยู่ในเกม GTA V วันนี้เราก็มาอยู่กับลุงขี้เมานะครับลุงเทเวอร์นั่นเองเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพาคนดูมาสำรวจเหมืองร้างตรงนี้ก่อนหน้านี้ผมก็เคยสำรวจไปแล้วแหละแต่ในคลิปนี้ก็จะมาสำรวจอีกครั้งนะครับแล้วนี่มันคืออะไรเนี่ยลองเก็บดูก่อนอ๋อมันน่าจะต้องเก็บให้ถึงห้าสิบชิ้นนะก่อนหน้านี้เก็บไปแล้วสาม ทางเข้าก็จะถูกปิดไว้นะครับในการที่เราจะเข้าไปเราต้องใช้ sticky bomb ระเบิดทางเข้าตรงนี้ มีหรือเปล่าเนี่ย โอเคมีเราจะต้องระเบิดทางเข้าแบบนี้ไปโอเคแล้วก็ระเบิดเลยเอา เรียบร้อยหลังจากที่เราระเบิดทางเข้าเสร็จสิ่งที่เราต้องเตรียมนั่นคือไฟฉายเองไฟฉายมีหรือเปล่าเนี่ยไฟฉายไม่มีไม่เป็นไรลูกซองติดไฟฉาย โอ้แค่มองเห็นทางเข้าก็รู้สึกว่ามันจะดูแบบหลอนๆยังไงไม่รู้นะครับเนี่ยจุดที่ผมมาอยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่แถวบริเวณค่ายทหารนะครับนี่เลยแถวบริเวณตรงนี้จากตอนแรกผมหาไม่เจอนะครับผมมาหาที่แถวบริเวณตรงนี้แล้วก็ตรงนี้หาไม่เจอสรุปแล้วก็คือต้องเดินขึ้นมาถึงจะเจอเอาละครับเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยโหรู้สึกว่ามันจะดูแบบน่ากลัวยังไงไม่รู้นะครับเนี่ย แล้วมันมีอาวุธชิ้นอื่นหรือเปล่าเนี่ยอย่างเช่น flare gun เออ flare gun ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเนี่ยต้องขอดูก่อน flare gun ไม่น่ามีนะครับ หรือมันอยู่ในโหมดปืนพกวะไม่รู้นะครับว่าเดินเข้าไปจะมีอะไรมันจะเอ๋เราหรือเปล่าไม่น่าจะมีโอ้โห เห็นแล้วมันดูแบบขนลุกยังไงไม่รู้แล้ว อันนี้คืออะไรวะเนี่ย โอเคต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับบางทีมันอาจจะเป็นถังไวน์ก็ได้ ไวน์ไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าเป็นถังน้ำมันนี่ก็เรียบร้อยอุ๊ย ได้ยินเสียงอะไรไหมเหมือนเสียงจิ้งหรีดเลยอะแต่ไม่น่าใช่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปทีละช้าๆนี่ไง นั่นจะเป็นเสียงค้างคาว ระหว่างทางนี้ก็จะเจอกล่องไม้นะครับก็จะเป็นกล่องไม้ขนเสบียงอะไรสักอย่างนี่แหละไม่รู้นะครับว่าสถานที่ตรงนี้ปิดร้างไว้นานแล้วหรือยังก็น่าจะนานนะครับผมว่าเนี่ยไม่น่าจะมีคนอยู่ในนี้ด้วยหรืออาจจะมี แล้วอันนี้เป็นถัง มันดูคุ้นๆนะครับเหมือนถังใส่นมเลยอะเหมือนจะมีเสียงเท้าด้วยนะครับหรือว่าเป็นเสียงเท้าผมวะ อ๋อ เป็นเสียงเท้าของตัวละครเรานี่เองโอ้ย โอ้ยตกใจหมด ลองปิดไฟฉายดูแล้วมองไอ้ตรงสายยางตรงนี้ครับเหมือนมันมีคนอยู่เลยอ่ะ โอ้โหตกใจหมดเมื่อกี้ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบสะดุ้ง สะดุ้งนิดน้อย อันนี้เป็นสายยางนะครับโอ้ยตกใจหมดเดินเข้ามาก็ระแวงนะครับเนี่ย อันนี้มีไฟแต่ไม่สามารถใช้งานได้ โอ้ยขนลุกว่ะ ค่อนข้างจะดูน่ากลัวนะครับเหมืองแร่ตรงนี้อันนี้น่าจะเป็นเหมืองแร่นะตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นรางรถไฟก่อนหน้านี้ผมไม่รู้ผมนึกว่าเป็นรางรถไฟอ่ะ อันนี้เราก็จะเดินไปเรื่อยเอ๊ะผมจำได้นะครับก่อนหน้านี้เหมือนมันจะมีคนนอนอยู่ตรงนี้มันเป็น Easter egg กันเองนั่นไง พอเดินเข้ามาก็เห็นเลยหวังว่าคงจะไม่มีอะไรใช่ไหม อันนี้เหมือนเออถ้าจำไม่ผิดนะครับเหมือนอยู่ในหนังเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละอันนี้ก็จำไม่ได้ดูหน้าตามมันก่อนดิโอ้โหอย่างร้อนเลยอ่ะ ร้อนจริง ยิงเป็นไรไหมไม่เป็นไรปะ ซูมเข้าไปดูที่หน้าหน่อยสิ อ่ะซูมไม่ได้เหรอ อันนี้ซูมไม่ได้นะครับโอ้ดูหน้าดูหน้า แล้วใครเอามันเข้าอยู่ด้านในรางรถไฟวะเนี่ยเออหน้าดิ โอ้ยขนลุกว่ะขนลุกว่ะ เดี๋ยวเราจะไปด้านซ้ายมือนะครับอันนี้คือด้านขวาไม่ใช่สิอันนี้ด้านซ้ายมือส่วนนี้เป็นทางตรงด้านขวาไม่มีด้านขวาเออน่าจะมีทางแยกนะครับถ้าจำไม่ผิดฝั่งนู้น อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินมาทางนี้กันก่อนเลยเราจะเดินไปช้าๆรอลุ้นไปด้วยกันว่าด้านในจะมีอะไรหรือเปล่าลองคิดสภาพดูนะครับถ้ามองไปด้านหน้าแล้วเห็นคนยืนอยู่อ่ะโอ้โหบอกเลยผมนี่กดออกเกมนี้เลย อ่ะอันนี้ก็เดินไปครับเดินไปช้าๆอันนี้เป็นถังอะไรสักอย่างเฮ้ยหรือว่าเป็นถังที่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ก็น่าจะไกลนะครับ มีทางแยกว่ะ อืมเสียงอะไรวะ หรือว่าคิดไปเองมีทางแยกสองทางนะครับฝั่งนี้ไปไม่ได้ด้านขวาไปไม่ได้ด้านซ้ายไปได้เราต้องไปด้านซ้ายนะครับเอ้ยไม่แน่ไม่แน่ต้องลองใช้ sticky bomb ดูนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรเลย เกือบโดนตัวเองอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปด้านซ้ายกันต่อเลยด้านซ้ายนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับโอ้ก็ถือว่ากว้างนะครับเนี่ย ไม่ใช่กว้างสิยาวครับยาวระยะทางเนี่ยแล้วมีฝั่งขวานะครับเลี้ยวขวาฝั่งนี้ ยังไงครับยังไงโอ้โห เดี๋ยวนะก่อนหน้านี้ผมเคยเข้ามานะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน คือผมไม่เคยเห็นทางมันแยกตรงนี้นะเอ๊ะเดี๋ยว ทางแยกตรงนี้อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมนึกว่ามันเชื่อมกันกับตรงนั้นนะไม่ใช่ ตรงนี้ระเบิดไปได้หรือเปล่าต้องลองดูอ่ะ โอเคไม่มีอะไร sticky bomb ทำอะไรไม่ได้ ตรงนี้เป็นทางตันนะครับไม่สามารถไปไหนต่อได้เลย หันหลังปุ๊บมีคนยืนอยู่ด้านหลังโหเรียบร้อยครับ เก๋แตกแน่นอนต้องย้อนกลับมาทางเดิมนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมไม่น่าจะมีใครอยู่มีแค่ผมคนเดียวแหละที่อยู่ในเมืองเนี่ย อันนี้เป็นทางตันนะครับไม่มีอะไรเลยเฮ้ย ไอ้ดำๆนี่มันคืออะไรวะ ผมว่าคนงาน โอ้ยเสียงลมเสียงลมตกใจหมดโอ้หันหลังไปนี่ดูแบบโอ้บอกไม่ถูกว่ะอาการบอกไม่ถูกขนลุกดีนะ ผมว่าคนงานในนี้อาจจะต้องเจออะไรสักอย่างแหละถึงยังไงพากันหนีหมดเนี่ย ตามจริงจะต้องขุดยาวกว่านี้นะน่าจะต้องเจออะไรสักอย่างแล้วก็พากันหนีหมดเลย มันต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ ไปครับเดี๋ยวเราต้องเดินเลยแล้วเราจะเดินช้าๆไม่ได้ถ้าวิ่งออกมาแบบนี้เรามีคนวิ่งตามนะบอกเลยโอ้โห อันนั้นยิ่งน่ากลัวเลยฝั่งนี้ไปต่อไม่ได้นะครับ วิ่งเลยวิ่งเลยอย่าได้รอตอนนี้ก็รู้สึกเสียวๆหลังนะครับเนี่ยเหลือด้านหน้านะครับที่ยังไม่ได้ไปดูมันน่าจะเป็นเส้นทางเดียวนะหรือเปล่าไอ้ต้องไปสำรวจดูก่อน ผมก็เข้ามาดูนานแหละประมาณสักโอ้นานแล้วนะ ก่อนหน้านี้ตอนนั้นผมเล่นโหมดซอมบี้ด้วยไง ผมมาสำรวจในโหมดซอมบี้ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับก็นานมากแหละไม่รู้ว่าคลิปไหนเหมือนกันลองไปหาดูได้ อันนี้ก็มาเจอคนนอนเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้านี้น่าจะมีอะไรสักอย่าง ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องปกติหรือเปล่านะครับ ในถ้ำมันจะมีหมอกแบบนี้เนี่ย เพราะว่าก็น่าจะปกตินะครับ ฝั่งนี้ต้องไปไหนสักที่ โอ้ยเสียง เสียงไม้ลั่นว่ะ ทางนี้ไม่เคยมาสำรวจเลยอ่ะ มันอาจจะเป็นทางต่อกันจากฝั่งนั้นก็ได้นะครับ นี่ไม่ใช่เกมผีนะครับ แต่ยังดูน่ากลัวเลยอ่ะ อันนี้เป็นทางตัน ผมคิดว่าตรงนี้มันน่าจะเชื่อมต่อกับด้านหน้าฝั่งนั้นนะ ที่ผมเข้ามาก่อนหน้านี้เนี่ย ดูจากสายไฟแล้วมันยัง อืม ยังไงวะ หรือว่าถ้ำนี้มันอาจจะขุดล่วงหน้าก่อนนี้แล้วดินพวกนี้มันถล่มวะ อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าสายไฟมันยังทะลุไปต่อได้อะตอนนี้ลุงขี้เมาหลอนหูแล้วครับ โอ้โห เสียงอะไรไม่รู้เต็มไปหมดในถ้ำเนี่ย ทั้งเสียงค้างคาวทั้งเสียงไม้ลั่น ลุงบอกไม่ไหวแล้ว เสียวหลังจริงๆตอนนี้ ตอนนี้ก็มาสุดทางแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลยด้านในตรงนี้เนี่ย สรุปแล้วนะครับ ในเหมืองนี้ไม่มีอะไรนอกจากไอ้คนที่มันนอนอยู่ด้านหน้านะครับ เป็น Easter egg กันเอง ผมจำไม่ได้นะครับว่ามันอยู่ในหนังเรื่องอะไร ไอ้คนที่มันไปนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ น่าจะมาจากในหนังนะ ผมไม่รู้ชื่อด้วยว่ามันชื่ออะไร ไอ้คนที่มันนอนเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องราวนะครับ ว่าไอ้คนนี้มันเข้าไปอยู่ตรงนี้ได้ไง แต่ผมสันนิษฐานอันนี้คือคิดไปเองนะครับ คิดเองเออเองนั่นแหละ บางทีมันอาจจะเข้ามายังไงทำร้ายคนที่ทำงานในเหมืองนี้ก็ได้ แต่ก็โดนคนงานที่เหมืองนี้จัดการซะก่อนนะ แล้วก็เลยมานอนกองตรงนี้เนี่ย อันนี้คือความคิดของผมนะครับ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ลุงไม่ไหวแล้วตอนนี้ กลัวเหรอ ไม่ใช่ ลุงหนาวนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ลุงกลัวแหละ เฮ้ย ทางตันหรือเปล่าเนี่ย หมายถึงว่ายังไง ทางถูกปิดหรือเปล่า จำได้เลยตอนนั้นที่ผมมาสำรวจเนี่ย ทางมันจะปิดไว้เองนะครับ อย่างดีที่มันไม่ปิด ถือว่าสบายใจนะครับ ตอนนี้ออกมาจากตรงนี้ได้ โอ้ เป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะครับ ด้านในเนี่ย น่ากลัวจริงอ่ะ มันไม่มีอะไรก็จริงแต่ทั้งเสียงทั้งบรรยากาศมันทำให้เราแบบยังไง มันกลัวนะครับ อันนี้แบบขนลุกอ่ะ เอาล่ะท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกม GTA V ในคลิปนี้ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม